อย่าเปิดฟังเรื่องนี้คนเดียว เพราะหลายคนบอกว่ามีบางอย่างตามออกไปด้วย แล้วคุณล่ะกล้าเปิดดูจนจบไหม คอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณรู้สึกยังไงหลังฟังคลิปนี้จบ เสียงลมแรงพัดผ่านยอดไทรเก่า แรงพอที่จะทำให้ใบไม้ปลิวว่อน ราวกับฝนโปรยใต้ต้นไม้ต้นนั้น มิลินยืนนิ่งอึ้งงันกับประโยคสุดท้ายของหมวดก้า ที่เพิ่งพูดออกมา สงครามวิญญาณกำลังจะเริ่มขึ้น ก่อนที่เธอจะทันได้ตั้งคำถาม เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากความมืด ในป่าด้านหลัง มีทั้งเสียงหนักและเร็วราวกับว่ามีใครหลายคนวิ่งเข้ามาด้วยความโกรธแค้น หมวดก้าหันควับไป สีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด เขากระซิบเสียงต่ำ พวกมันมาแล้ว ทันใดนั้นเอง เขาคว้ามิลินไว้แน่น แล้วเงารอบตัวก็บิดเบี้ยว ก่อนทั้งสองจะหายตัวไปในพริบตา เมื่อมิลินรู้สึกตัวอีกครั้ง เธอไม่ยืนอยู่หน้าอาคารเรียนในเวลากลางคืน มองหมวดก้าที่นิ่งเงียบ มองไกลออกไปยังเงาภูเขา เจ้าคำสาบานมันยังไม่จบ เขาพึมพำเบาๆ แล้วเดินจากไป ทิ้งความสับสนในใจให้กับมิลินไว้เต็มเปี่ยม เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดหน้าต่างห้องเรียน แต่บรรยากาศกลับเย็นเยือกอย่างประหลาด ดาวขมวดคิ้ว เงาพวกนี้มันดูแปลกไหม เม เมก็มองที่พื้นก่อนเบิกตากว้าง มันไม่ขยับ เงาไม่ขยับเลย เงาของนักเรียนหลายคนบนพื้นดูเหมือนถูกแช่แข็งเอาไว้ บางเงาหันหน้ามามองตรงๆ อย่างผิดธรรมชาติ ทันใดนั้น ทุกอย่างก็นิ่งสงบ เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้น ข้างหูทุกคน ไม่รู้ว่าใครหรือมาจากที่ใด ในมุมมืดของห้อง เงาดำคลานช้าๆตามผนัง เงาที่ไม่มีเจ้าของ และคืนนั้นเอง มิลินก็ฝัน แต่ฝันเหมือนจริงจนสัมผัสได้ ถึงกลิ่นหญ้าและควันธูปจางๆ ที่ใต้ต้นไทรเดิม หมวดก้าในชุดทหารยืนอยู่กลางวงเวท ที่วาดคล้ายเลือดจางๆข้างหน้าเขาคือเด็กหญิงคนหนึ่งนอนนิ่งเหมือนสลบรอบวงเวทมีชายฉกรรจ์ในชุดลายพรางโบราณ สนทนาเบาๆการส่งต่อสัญญาให้คงอยู่เพื่อคุ้มครองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ แค่เด็กน้อยพวกนี้ก็เพียงพอแล้ว หมวดกาหันมาสบตากับมิลินที่ยืนดูอยู่ราวกับวิญญาณในความฝัน ฉันพยายามหยุดมันแต่ก็สายไปแล้ว เสียงเขาสั่น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ เย็นอีกวันหนึ่งพลอยวิ่งหน้าตาตื่นมาหามิลินพร้อมถือกระจกเก่าใส่กรอบไม้ ที่ปิดฝุ่นไว้แน่นหนา ฉันเจอมันในห้องเก็บของมันล็อกไว้แน่นเหมือนไม่อยากให้ใครเปิดเมื่อมิลินมองในกระจก ภาพสะท้อนของหมวดก้าก็ปรากฏขึ้นชัดเจนแต่ไร้เงา ดาวรีบเอามือปิดปากอย่าบอกนะเขาเป็นวิญญาณ มิลินก้มหน้าพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงเศร้าๆใช่เขาคือวิญญาณแต่เขากำลังปกป้องพวกเราอยู่ คืนนั้นหมวดก้าได้นัดกับมิลินไปที่ห้องเก็บเอกสารของโรงเรียนบรรยากาศเย็นจนลมหายใจกลายเป็นไอ เขาชี้ไปที่แฟ้มเก่า ปกสีดำ ที่วางแยกจากแฟ้มอื่นเมื่อเปิดออกภายในคือรูปถ่ายหมู่ของนักเรียนกลุ่มหนึ่งและครูป้อมท่ามกลางคนเหล่านั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนหมวดก้าเป๊ะแต่ภาพลงวันที่และปีพ.ศ. 2526 ฉันตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วหมวดก้าพูดเสียงเรียบ แต่สัญญากับเด็กๆพวกนั้นยังผูกฉันไว้ มิลินเงียบ มองภาพถ่ายที่มีรอยน้ำตาซึมออกมาจากตัวกระดาษโดยรู้ตัว ขากลับไปยังห้องนอนมิลินเดินผ่านต้นไทรโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้นจากรากไม้ ช่วยด้วย ช่วยเราด้วยปล่อยเราไป เสียงเด็กหลายคนซ้อนทับกัน ทันใดนั้นก็มีมือเล็กๆซีดขาวโผล่ออกมาจากใต้รากไม้ นิ้วเรียวเล็กพยายามไขว่คว้าเธอ เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงในฝันดังขึ้นอีกครั้ง สัญญาที่พวกเขาให้ไว้คือการสังเวยเรา วันถัดมาบรรยากาศในโรงเรียนหนักอึ้ง ทั้งที่เป็นหน้าร้อน นกไม่บิน แมลงเงียบกริบ นักเรียนบางคนเริ่มแสดงพฤติกรรมประหลาด เมย์พูดกับอากาศ ขำแล้วก็ร้องไห้ไปพร้อมกัน ครูคนหนึ่งยืนมองกำแพงด้วยสายตาที่เลื่อนลอยนานนับชั่วโมง หมวดกล้าโผล่เข้ามากระซิบกับมิลิน พวกวิญญาณที่ถูกทรมานเริ่มตื่นขึ้นแล้ว ถ้าช้าไปกว่านี้ พวกมันจะกลืนทั้งโรงเรียน ค่ำคืนวันนั้น หมวดกล้าพามิลินกลับมายังต้นไทร เขาเปิดแผนที่เก่าๆของโรงเรียน เผยให้เห็นทางลับ ทางนี้เคยใช้พาเด็กๆลงไปเพื่อสังเวยตามพิธีกรรม ถ้าเธอทำลายเส้นทางนี้ได้ สัญญาแห่งความมืดจะสิ้นสุด มิลินกลืนน้ำลาย ขณะที่มือกำเครื่องรางไม้ สิ่งที่หมวดกล้าให้เอาไว้เพื่อป้องกัน งั้นเราจะต้องหาความจริงทั้งหมด เธอกล่าวด้วยสายตาเด็ดเดี่ยว หมวดกล้ายิ้มบางๆเป็นครั้งแรก ฉันจะอยู่ข้างเธอจนกว่าหน้าที่ของฉันจะจบลง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไป แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ